งัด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 สวัสดีจ้าจ้ากันเร็วทั้งปีทั้งปีทั้งปี
ไปพี่ไปสวย
สวยสวย
ย่อขาลงสวย
สวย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 เออมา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 ไปค่ะมาออกกำลังกายนะคะ
ใจสวย
วันที่สองของการใส่แยงน้อยนะคะ วันนี้ จะเดินลงลงโนนนะคะลงโนนพนนะ <laughs>
สวัสดีครับ
เราจะเดินมาฝั่งนี้นะคะเมื่อวานนี้ไปหาน้องนโม
เป็นกำลังใจให้สาวปีหลายๆนี่ด้วยครับ
วันนี้ เราจะไปไหนกันมาดูกันนะคะสาวปีของเราจะไปไหน
เอาบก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 
จะเอาเออ
บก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 
เสลียงน้อยไปโชว์ใครอีกวันนี้
ควัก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 
อ่ะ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 
เออ
วันที่สองแล้วเก่งมากเลย ไป ถือว่าออกกำลังกายไปด้วยนะคะ จะได้ชินชินเอ่อ เดี๋ยวใส่เสลียงชิ้นแล้วบันนี้กับสิเดฮัดขึ้นรถใหม่ก่อน ต่อไปหนีงานแหงตะหลาย ต่อไปก็สิไปเอาบุญกันแล้วค่ะนี่ เริ่มตั้งแต่สิบเอ็ดนี้เป็นต้นไปนะคะจนถึงสิบแปด สิบเก้านะคะ เราจะไปเอาบุญกันนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะ ไปเอาบุญด้วยกันนะคะสิบเอ็ดนี่บ้านหัวนาค่ำ สิบสองบ้านพ่อเยพิก อยู่อำเภอสตึกนะคะวันที่สิบสองนี้สิบหกเป็นบ้านของพ่อลุนนะคะ แล้วก็สิบเจ็ดก็ขึ้นบ้านใหม่น้องนโม ได้ข่าวแว่วๆว่าสิบเก้าก็เป็นบ้านทลาดว่าสัน บ้านพี่ปีนี่แหละค่ะ เดี๋ยวต้องไปถามให้แน่ชัดอีกก่อนนะคะว่าวันไหนนะคะบ้านพี่ปีของเรานะคะ
ใจสวย ไอ้สวย
บุญกฐินนะคะช่วงนี้นะคะ
ใจดีใจดี ไอ้สวยขาด้วยขาด้วยไอ้สวย
เฮ้
ไอ้สวย ไอ้สวยกล้วยอยู่
ฮะสวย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 อ่ะกวัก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  อ่ะกวัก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 เร็วๆมือหน่อยมือหน่อยเออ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 กวักเรียกแขกกวักเรียกแขกหน่อย
ควักควักดิ เออควักควักควัก
มาจ้ามาจ้า
บ้านคนเก่ง
กล้วยต้องเข้าแล้วนี่ สำหรับรางวัลเด็กหน่อยนี่ สำหรับคนเก่งนะคะกล้วยต้องเข้าแล้วนะคะกล้วยกล้วย
อ๋อ
มาตอนนี้ เรามาเจอมาถึงบ้านสายป่วนนะคะแต่ว่า แต่แรมแต่แรมแต่แรมพุ่น นอนค่ะนอน เฮ้ยมื่นตาแล้ว จุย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 ลุกแล้วลุกแล้วลุกแล้ว <laughs> พ่อใหญ่ปีกบอกคนหลาวันว่าสันมาแล้ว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  <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันบ่ได้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันอยากมาน้ำเขาอ่ะเอ้เห็นบ่เอ้เขาได้แยงหน่อยใส่อ่ะอยากได้บ่ อยากได้บ่ครับ เออเออพี่ปียืนโชว์เลยเออ โชว์เลยพี่ปีโชว์เลย ฮ่า แม่ครับผมอยากได้แบบนี้ครับ นอนหลับนอนฝันนะคะพี่ปีเดินมาลุกเลย ฮ่า ปะ ปะปะ
ตัวสูง อาจารย์สวย อาจารย์สวย
นี่ล่ะพ่อปีก
เสียงนิ่งแต่จ่าแล้ว
สิไปบุญกฐินบ้านพ่อปีกนี่ <laughs> ตี <laughs> เอาผ่านต่อตอนนี้ว่าได้อีหลีตัวละเนาะ โอ้ย เอาเอาคันคัน โอ้ยนั่นถ้าถ้าเกิดว่ามีแม่แม่ เอฟ ซี หรือว่ามีแขกนะคะนั่งอยู่บนเสลี่ยงถ้าพี่ปีถูแบบนี้จะกล้านั่งไหมเนี่ย <laughs> โอ้
ไป
ปะหาลูกปะ เขาได้ยินเสียงผู้ใดตกมัน ได้ยินเสียงไผตกมันวะ เสียงไผวะไปเบิ่งเบิ่งกันนะ เสียงผู้ใดโน เอาเอิญน้องเบิ่งเอิญน้องเบิ่ง
วัดวัดวัดกันนี้ครับ
เอิญน้องเอิญน้องเอิญน้องเออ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 
วัดวัด
อ่ะเรียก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 สิไหน ขอเสียงหน่อย
ยัง
อ่ะ เออมาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ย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  รีบเดินหาน้องใหญ่เลยอ่าเขาได้อะไรมาโชว์ด้วยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเบิงเบิง อุ้ยอุ้ยพี่ปีได้อะไรอะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอะไรวะ สวยจังเลย อยากได้บ่ครับ
ของอ้วนก็มีนั่นดิ
เว้ยขาตีหาก็ออกเด้อบัดนี้พี่น้อง ขาตีหาออกมากินหญ้า โอ้โห อ๋อ อึงลึงแต่เศร้าแท้ ฮะ คือมาอึงลึงแต่เศร้าแท้พูดอะพูดอะมือหน่อยเพิ่นมือหน่อยเพิ่น
สักหน่อยพอเต็มเสียวจะเบียงใส่นี่ละ
เออ
กินเด้อ
เออ
คนมาฝากใส่น้ำหนีเลยนี่ข้างใน
นั่น
ปั๊บอัดมันนี่เลยของกิน
อ่า
จะได้เอามาฝากอ้วน
เดี๋ยวพี่ปีต่อไปนี่
งานผ่านพวกใดก็ฝาก
ต่อไปนี้นะคะพี่ปีจะเป็นเคอรี่แบบนี้นะคะถ้าแม่แม่ท่านใดอยากให้สาวปีเป็นเคอรี่นะคะ จัดได้นะคะ เดี๋ยวจะเป็นเคอรี่ไปส่งบ้านอุ้มบุญบ้านน้องดาวบ้านน้องมิ่งบ้านไส้เลิฟนะคะ หรือว่าจะเป็นบ้านน้องนโมนะคะจัดมาเลยค่ะถ้ามีของฝากถึงใครนะคะเดี๋ยวสาวเคอรี่ของเราจะจัดส่งนะคะ ห้ามบ่ต้องได้อยู่รถเข็นอีกแล้วค่ะนี่ ใส่แบบนี้เลยสะดวกสบายพูดพูดนะ <laughs> เอ็ดเอ็ด เออมือหน่อยมือหน่อย เออเฮ้ยมีหยังบ่นอมีหยังบ่นอ มีหยังบ่นอโอ้เขามีอยู่ครับนั่น เอ้ย นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
กินหญ้าก่อน กินของกินหญ้าก่อนค่อยกินของหวาน
<laughs> ขอได้ครับ พี่ปีได้หยังใส่มาเนาะ พี่ปีมีอะไรใส่มาข้างบนเนาะ ขอได้บ่ครับ
โอ้ยขั้นบัดนี้
ขั้นแล้วอาบน้ำพระท่านได้ถูเนาะ ถ้าอ้วนใส่สิเป็นจังใดเนาะตุปุอยู่ติเนาะ กระปุกออมสินหน่อยติเนาะ
เอาเอา
งูมันเป็นยืนนี่
อุ้ย
ตกแล้ว ตกแล้ว
เอา
ไปไปไปเฮงานได้เลยนี่
เอารุ่นน้อยรุ่นนี้ละ
รับงานเลยรุ่นน้อยรุ่นน้อย รุ่นจิ๋วค่ะรุ่นจิ๋ว เมืองเพิ่นเพิ่นเพิ่นอยากได้ของปีอยู่เนี่ยเพิ่นกลัวแล้วกลัวอยู่ <laughs> ปีปีมาในในรูปแบบใหม่ว่าสันว่า เอาแล้วเอาแล้ว <laughs> เอาแล้วขั้นขั้น <laughs> หามองถูแล้วขั้นแล้ว แขนอันตันเนี่ย เออ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะอย่าลืมนะคะหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจนะคะเดี๋ยวมื้อนี้จิเที่ยวให้ทั่วบ้านเลย เมื่อวานไปหาน้องนโมแล้วมื้อนี้มาหาน้องดาวขากลับเดี๋ยวเฮาแวะไปหาอุ่มบุญพร้อม ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะจ๊ะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายก่อน
บาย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  บายบาย บายครับ
ผุนตั้งผุนตั้งผุนตั้งผุน <laughs> ตั้งผุนลักแล้วผุนซอกหาอหยังล่ะผุนมีบ่ <laughs> จุ๊บเออจุ๊บจุ๊บเอออ่อนกันเนอะเออเออ
บายบาย บาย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  บาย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  บาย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  จุบจุบจุบ ก่อนก่อน
<laughs> บ่ตั้งที่สนใจตั้งทั้งนั่นมันมีอหยังนอ
อย่าก่อน
เอปีปีคือมาแบบนี้นอเออ <laughs> ยังยังไม่ยังไม่คุ้นเคยนะยังไม่ชินนะคะว่าพี่ปีใส่แบบนี้มานะคะ <laughs> แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าจ้า
แซ่บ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 
ก็จะหยอกกัน